สื่อต่างประเทศชื่นชมเมืองไทยที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเมืองไทยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจนไม่มีที่จะเดินแต่กลับกันเขมรกลับมองไทยแบบอิจฉาและล่าสุดวันนี้นักท่องเที่ยวยังแห่มาเที่ยวประเทศไทยจนล้นเหมือนเดิมครับทุกคนทำให้สื่อต่างประเทศต้องมาทำข่าวเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ก่อนอื่นแอดมินก็ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นชาวยุโรปเอเชียและประเทศต่างๆวันนี้ยังคึกคื้นไม่หยุดที่จำนวนนักท่องเที่ยวยังเพิ่มขึ้นทุกวันทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยโดยเฉพาะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวยังปังไม่หยุดสุดไม่อยู่ แล้วก็ตามที่ทุกคนรู้กันตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยแต่ละวันมีถึง 40,000 ถึง 50,000 กว่าคน และคาดว่าในอนาคตจำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบไม่หยุดกันเลย และสิ่งนี้นี่เองทำให้จอมเคมอย่างเขมรก็ยังอิจฉาแบบไม่หยุด เมื่อรู้และดูข่าวและเห็นคลิปที่นักท่องเที่ยวหลายประเทศยังเข้ามาเที่ยวประเทศไทยอย่างคึกคื้นจนทำให้คนเขมรหลายๆคนเอาคลิปของนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปแชร์ลงในเพจของเขมรและมีคนเขมรหลายๆคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และเหตุนี้นี่เองก็มีหลายคอมเมนต์ที่พวกเขาคุยกันอยู่ในคอมเมนต์ประมาณว่าเห็นแล้วขนลุกเลยทำไมเมืองไทยถึงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแบบนี้แบบไม่หยุดเลยพวกเขาติดใจอะไรกันนักกันหนาแล้วก็มีคนเขมรบางคนเข้ามาตอบบอกตรงๆเลยประเทศไทยตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวจนทำให้คนบ้านเราและชาวยุโรปต้องงงไปตามๆกันว่าทำไมประเทศไทยถึงมีนักท่องเที่ยวแห่เข้ามาเยอะขนาดนี้และนั่นแหละครับคือคอมเมนต์ของคนเขมรที่พวกเขาพูดคุยกันอยู่ในเพจของเขมรที่ได้แชร์คลิปของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทย อย่างไรก็ตามแอดมินก็มองว่าประเทศไทยคือที่หนึ่งของเอเชียและของอาเซียนและอาจจะเป็นที่หนึ่งของโลกในอีกไม่ช้าที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแบบไม่ขาดสายและไม่หยุดกันเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนเทศกาลไหนนักท่องเที่ยวก็ยังจะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆแบบนี้ตลอดไปทำไมน่ะเหรอประเทศไทยมีสิ่งดีๆอีกมากมายที่นักท่องเที่ยวหลายคนใฝ่ฝันอยากจะเข้ามาท่องเที่ยวอยากเข้ามาสัมผัสไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ อย่างเช่นทะเลที่สวยงามและวัดศักดิ์สิทธิ์หลายๆแห่งที่โดดเด่นและสง่าสวยที่สุดและก็อาหารการกิน ประเทศไทยสิ่งที่โดดเด่นต่อมานั่นก็คืออาหารที่ทำให้ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวอยากจะเข้ามาลิ้มลองรสชาติของอาหารไทยและสิ่งนี้เองจึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นต้องเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเป็นอีกจำนวนหลายล้านคน และแอดมินก็เชื่อว่าอีกไม่ช้าหรือปลายปีนี้ นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยอีกหลายล้านคน แอดมินเชื่อว่า นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวประเทศไทย จะต้องทำให้คนทั้งโลกและอีกหลายประเทศต้องอึ้งไปตามๆกัน เพราะว่าประเทศไทยยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้คนต่างชาติและนักท่องเที่ยวต้องหลงไหล และกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกหลายๆ ครั้ง ต่อไป ยังมีคอมเมนต์ของคนเขมรที่พวกเขาเข้ามาคอมเมนต์เมื่อเห็นคลิป นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวไทยเป็นจำนวนมากแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในห้างดังๆของประเทศไทย และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอยู่ในกรุงเทพมหานคร และคลิปนี้ก็ทำให้ชาวเขมรต้องคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก และเราไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ สุดจริงๆ ประเทศไทย นักท่องเที่ยวทำไมเยอะขนาดนี้ ประเทศไหนถ้าได้เห็นคลิปนี้คงจะรู้สึกอิจฉาอย่างแน่นอน และคอมเมนต์คนเขมรคนต่อมา อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ ประเทศของฉันก็มีนักท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่ไม่เท่า 15% ของนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเลยครับ โอ้โห นี่มันสุดยอดจริงๆ Amazing Thailand และคอมเมนต์ต่อมา ที่สุดในอาเซียน และอาจจะเป็นที่สุดในโลกที่ประเทศไทย รับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยว แต่ทำไมประเทศไทยถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขนาดนี้ โอ้โห พวกคุณสุดยอดจริงๆ และคอมเมนต์คนเขมรคนต่อมา บอกตรงๆนะ เมื่อดิฉันเห็นคลิปนี้แล้ว รู้สึกอิจฉามาก ตอนนี้เศรษฐกิจอยู่ที่บ้านของฉันตกต่ำมาก และย่ำแย่มาก เพราะว่านักท่องเที่ยวหายหมด ดิฉันและครอบครัวเปิดร้านอาหาร แต่ตอนนี้เงียบเหงามาก ไม่รู้ว่าปลายปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในกัมพูชาเยอะแค่ไหน และคอมเมนต์คนเขมรคนสุดท้าย เกินไปแล้วครับ ตอนผมทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ไม่เห็นเยอะขนาดนี้เลย แต่ทำไม ช่วงนี้นักท่องเที่ยวถึงมาเที่ยวประเทศไทยเยอะขนาดนี้ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วขนลุกเลยครับ และต่อไปก็ยังมีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ น่าจะเป็นคนอังกฤษ เขาคอมเมนต์ว่าเกินคาดจริงๆ เมื่อฉันเห็นคลิปนี้แล้ว รู้เลยว่าประเทศไทยมีอะไรดีๆอีกมากมาย ที่จะต้องได้เข้าไปค้นหาและไปท่องเที่ยวไปสัมผัส เพราะว่า ฉันเคยไปเที่ยวประเทศไทยหลายครั้งแล้ว แต่ต่อไปปลายปีนี้จะพาครอบครัวไปเที่ยวอีกครับ อีกค่ะ และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนต่อมา ผมอยู่ฝรั่งเศส เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ผมไปเที่ยวประเทศไทยก็ไม่แปลกเลยครับ ว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงเข้าไปเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมากและหลายล้านคนในแต่ละเดือน เพราะว่าผมไปเที่ยวมาแล้วหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นทะเล วัดและในกรุงเทพก็ตาม เห็นผู้คนจำนวนมาก ที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในไทยทำให้ฉันขนลุกเลยครับ และคอมเมนต์คนต่างชาติคนต่อมา ผมรักประเทศไทย ผมเคยไปเที่ยวประเทศไทยมาแล้ว 4 ครั้ง และคิดว่าอีกไม่นาน ฉันก็จะพาแฟนของฉันไปเที่ยวอีก เพราะว่าฉันรักเมืองไทยฉันแล้ว คอมเมนต์คนต่างชาติคนต่อมา ครอบครัวของฉันชอบประเทศไทยมาก ขนาดพวกเขายังไม่เคยไปเที่ยวประเทศไทยเลย ได้ดูแค่คลิปวิดีโอที่ลงในโซเชียลและ YouTube หลายๆช่องที่ถ่ายลง ตอนนี้ดิฉันและครอบครัวของดิฉันกำลังวางแผนว่าจะไปเที่ยวประเทศไทยกันในปลายปีนี้ค่ะ และนี่ก็คือ สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยปังไม่หยุดและทำให้นักท่องเที่ยวต้องเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมากในช่วงฤดูฝนแบบนี้ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยว แต่ทำให้หลายๆประเทศต้องอิจฉาเมื่อได้เห็นคลิปนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแบบนี้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่ทำให้สาวเขมรต้องอิจฉา เพราะว่าตอนนี้เขมรก็เงียบมาก และไม่มีนักท่องเที่ยวเลย และทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเยอะขนาดนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากๆครับผม